ตำนานกำเนิดเทพผู้พิทักษ์โลก ตามความเชื่อแบบดั้งเดิมของชนชาติกะเหรี่ยง
เมื่อยวาได้สร้างสรรพสิ่งและมวลมนุษย์ในโลกเสร็จแล้ว ก็ทรงกลับสู่ฟากฟ้าดินแดนของพระองค์ แต่ก่อนที่ยวาจะกลับไปสู่บนสวรรค์ ยวาต้องการผู้ที่มาดูแลรักษาโลกและมนุษย์ เพราะไม่ต้องการให้มนุษย์เผชิญกับความไม่รู้ในโลกนี้เพียงลำพัง จึงประกาศหาผู้ที่มีความสามารถฉลาดปราดเปรื่องที่สุดเพื่อทำหน้าที่แทนพระองค์ ปรากฏว่าในบรรดาผู้ที่สมัครอาสาเข้ามานั้น มีเทพองค์หนึ่งนามว่า หมื่อคาเขล่อ หรือพญาแมกไม้ประจำอยู่บนต้นโพและสามารถสอบผ่านการทดสอบของยวาไปได้ ยวาทรงทดสอบโดยพระองค์ได้แปลงกายเป็นใบโพและเข้าไปซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางใบโพซึ่งมีอยู่มากมายก่ายกองนับไม่ถ้วน และให้หมื่อคาเขล่อหาพระองค์ หมื่อคาเขล่อจึงใช้วิชาความรู้ของตน เป่าใบโพจนร่วงจากต้นหมด เหลืออยู่เพียงใบเดียวเท่านั้นที่ยังคงติดอยู่ บนยอดต้นโพที่สูงลับลิ่ว แทบมองไม่เห็น หมื่อคาเขล่อจึงรู้ว่าใบโพใบนั้นคือยวา จึงอัญเชิญยวาให้ปรากฏตัว ยวาได้กลับร่างจากใบโพแล้วอนุญาตให้หมื่อคาเขล่อดูแลสรรพสิ่งทั้งหมดที่พระองค์สร้างแทนพระองค์ ครั้งยวาจะจากไปนั้น ยวาได้ถามหมื่อคาเขล่อว่าจะเอาอะไรเป็นสิ่งตอบแทนในการดูแลรักษาโลกและมนุษย์ หมื่อคาเขล่อขอให้นำหมูและไก่อย่างละหนึ่งตัวมาเลี้ยงทุกปี เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ได้ดูแลรักษาสรรพสิ่งในโลกและมนุษย์ ยวาตกลงตามคำขอและยวาก็จับไปสู่ดินแดนของพระองค์โดยขึ้นไปทางยอดต้นโพ ก่อนที่จะหายตัวเข้าสู่ภพที่มองไม่เห็น ยวาลิกกิ่งต้นโพไว้เป็นพยานและสั่งให้มนุษย์ดูแลสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ โดยให้รื้อฟื้นการประกอบพิธีกรรมบวงสรวงต้นไม้ต้นโพด้วยหมูและไก่ประจำทุกปี เพื่อเป็นการระลึกถึงและทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับหมื่อคาเขล่อและพระองค์ทรงสัญญาว่าหากวันใดวันหนึ่ง กิ่งต้นโพที่ริดไปนั้นแตกยอดใหม่พระองค์ก็จะกลับมาสู่โลกอีกครั้ง